นันทะโคปาลกะวัตถุอันว่าเรื่องแห่งบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสถานว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อเสด็จประทับโกศลชนะปเทในชนบทชื่อว่าโกศลอารัพภะทรงปารภนันทะโคปาลกังซึ่งบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า ทิโสทิสังอิติตรงนี้เป็นต้นตั้งแต่สาวัตถิยังกีระเป็นต้นไปนะครับเป็นข้อสอบสนามหลวงโดยพยัญชนะ 2528 กีระได้ยินว่าโคปาลโก อันว่าบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคนันโทนามะชื่อว่านันทะสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอัตโทเป็นคนมั่งคั่งมหัทโนเป็นคนมีทรัพย์มากมหาโพโคเป็นคนมีโภคะมากอุตวาเป็นรักติย่อมรักษาโคยูถัง ซึ่งฝูงแห่งโคข้าปฏิโนของคหบดีอนาถบิณฑิกะสะชื่อว่าอนาถบิณฑิกะกิระได้ยินว่าโสชติโลอันว่าชฎิลนั้นกิระได้ยินว่าชติโลอันว่าชฎิลเกนิโยชื่อว่าเกนิยะโสนั้นปริหรันโตหลบหลีกอยู่ราชปีลังซึ่งอันบีบคั้นแต่พระราชาปัปปจิตะเวเสนะด้วยเพศแห่งบรรพชิต รักติรักษาอยู่ กุดุมพังซึ่งขุมทรัพย์อัตโนของตนยะถาฉันใดโสนันทะโคปาลโกอันว่าบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนั้นปริหรันโตหลบหลีกอยู่ ราชปีลังซึ่งอันบีบคั้นแต่พระราชาโคปาลกัตเตนะด้วยความเป็นแห่งบุคคลผู้รักษาซึ่งโครักติย่อมรักษากุดุมพังซึ่งขุมทรัพย์อัตโนของตนเอวังฉันนั้นโสนันทะโคปาลโกอ่านว่าบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนั้นอาทายะถือเอาปัญจโครเส ซึ่งรถอันเกิดแล้วแต่โคห้าทั้งหลายอาคันตวามาแล้วสันติกังสู่สำนักอนาถบิณฑิกะสะของคฤหบดีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะปัสสติเห็นอยู่สัทธารังซึ่งพระศาสดาสุนาติย่อมฟังธรรมังซึ่งธรรมยาจติทูลวิงวอนอยู่สัทธารังซึ่งพระศาสดาอาคมนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การเสด็จมาวัสนัตถานังสู่ที่เป็นที่อยู่อัตโนของตนกาลานุกาลังตลอดการตามกาลสัทฐานว่าพระศาสดาญาณปริปากังทรงยังความแก่รอบแห่งญาณตัสสะโคปาลกัสสะของนายโคบาลนั้นอาคมยะมาโน ให้มาอยู่ อาคันตวาไม่เสด็จเข้าไปแล้วยัตวาทรงทราบแล้วตัสสะปริปกะภาวังซึ่งความที่แห่งยานของบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนั้นเป็นธรรมชาติแก่รอบแล้วมหาภิกขุสังฆปริวุโตผู้อันหมู่แห่งภิกษุใหญ่แวดล้อมแล้วจรันโตเสด็จเที่ยวไปอยู่จาริกัง สู่ที่เป็นที่ เที่ยวไปโอกามะ ทรงก้าวลงแล้วมักกาจากหนทางนิสีทิประทับนั่งแล้วรุกขมูเลที่โคนแห่งต้นไม้อัญญตรัสมิงต้นใดต้นหนึ่งวัสนัฏฐานาสันเน อันใกล้ต่อที่เป็นที่อยู่ตัสสะนันทะโคปาลกัสสะของบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งนันโทอันว่าบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาวันทิตวาถวายบังคมแล้วกัตตวากระทำแล้วปฏิสันถารังซึ่งปฏิสันฐานิมันเตตวาทูนิมนต์แล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอาทาสีได้ถวายแล้วปัญจโครสทานังทานคือรถอันเกิดแล้วแต่โคห้าปัญจโครสนะครับปณีตังอันประณีตภิกขุสังฆสะแก่หมู่แห่งภิกษุพุทธประมุขสะมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขสัตตาหังตลอดวันเจ็ดสัตตเมทิวเสในวันที่เจ็ดสัทฐานว่าพระศาสดากัตวาทรงกระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนากเถสิตรัสแล้วอนุปุพิกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับทานกถาที่เพทังอันต่างด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวมีทานกถาเป็นต้นกถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนันทโคปาลโกอันว่าบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะปฏิฐายะตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเล ในโสดาปฏิผลกเหตวารับแล้วปัตตังซึ่งบาสัตถุของพระศาสดาอนุคัตฉันโต ไปตามอยู่สัทธารังซึ่งพระศาสดาคันตวาไปแล้วทูรังสู่ที่ไกลสัทธารานิวัติยมาโนผู้อันพระศาสดาทรงให้กลับอยู่วจเนนะด้วยพระดำรัสว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกตวังว่าท่านติฏฐะจงหยุดอิติดังนี้วันทิตวาถวายบังคมแล้วนิวัติกลับแล้วอัฏฐะครั้งนั้นลุทโก อันว่านายพรานเอโกคนหนึ่งวิจิตวายิงแล้วนางนันทะโคปาลกังซึ่งบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนั้นนางนันทะโคปาลกังยังบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนั้นมาเรสิให้ตายแล้วภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาคัจฉันตาผู้มาอยู่ปัจจโตข้างหลังทิศวาเห็นแล้วคันตวาไปแล้วอาหังสุกราบทูลแล้วสัทธารังกะพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโคปาลโกนว่าบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคนันโทชื่อว่านันทะทัตวาถวายแล้วมหาทานังซึ่งทานันใหญ่อนุคันตวาไปตามแล้วนิวัตตันโตกลับอยู่ลุทเกนะอันนายพรานมาริโต ให้ตายแล้วตุมหากังอิทะอาคตตาตัดบทเป็นอิทะบวกอาคตตานะครับเพราะความที่แห่งพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้เสด็จมาแล้วในที่นี้อิทะฐานีนะครับสเจถ้าว่าตุมเห็นว่าพระองค์ทั้งหลายณอาคัจจิสถะ จักไม่เสด็จมาแล้วไซมรณังอันว่าความตายณอภวิสะจักไม่ได้มีแล้วอัสสะนันทะโคปาลกัสสะแก่บุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนั้นอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายมายิครั้นเมื่อเราอาคเตปิมาแล้วก็ดีอนาคเตปิไม่มาแล้วก็ดีมุจนุปายโยนามะคืออันว่าอุบายเป็นเครื่องพ้นมรณะโตจากความตายตัสสะนันทะโคปาลกัสสะของบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคนั้นจะตัดโสทิสา จะตัดโสอนุทิสาคัจฉันตัสสาปี แม้ผู้ไปอยู่สู่ทิศทั้งหลายสู่ทิศน้อยทั้งหลายแม้ผู้ไปอยู่สู่ทิศทั้งหลายสี่สู่ทิศน้อยทั้งหลายสี่นัตถิย่อมไม่มี อิเพราะว่าโจรานว่าโจรทั้งหลายณเอวะกโรนติ ย่อมไม่กระทำนั่นเทียวชนานว่าชนทั้งหลายเวริโนผู้มีเวรณกโรนติย่อมไม่กระทำยังอนัยพยสนังซึ่งความชิบหายไม่ใช่ความเจริญใดจิตตังเอวะ อันว่าจิตนั่นเทียว มิจฉาปณิหิตัง อันบุคคลตั้งไว้แล้วผิดปวัตติตังอันเป็นไปทั่วแล้วอันโตในภายในสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้กโรติย่อมกระทำตังอนัยพยสนังซึ่งความชิบหายไม่ใช่ความเจริญนั้นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าทิโสอันว่าโจรผู้ปรากฏทิศวาเห็นแล้วทิสังซึ่งโจรผู้ปรากฏกะยิราพึงกระทำยังตังอนัยพยสนังซึ่งความชิบหายไม่ใช่ความเจริญ นั้นใดวาปณะก็หรือว่าเวเรียนว่าบุคคลผู้มีเวรทิศวาเห็นแล้วเวรินังซึ่งบุคคลผู้มีเวรกะยิราพึงกระทำยังตังอนัยพยสนังซึ่งความชิบหายไม่ใช่ความเจริญนั้นใด จิตตังอันว่าจิตมิจฉาปณิหิตังอานันบุคคลตั้งไว้แล้วผิดกะเรพึงกระทำนางปุกลังซึ่งบุคคลนั้นปาปิโยให้เป็นผู้ลามกกว่า ตะโตอนัยพยสนะโตกว่าความชิบหายไม่ใช่ความเจริญนั้นอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าโจโรอันว่าโจรทิตวาเห็นแล้วโจรังซึ่งโจรอิติดังนี้ตัถะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าทิโสทิสังอิติดังนี้ปาถะเสโส อันว่าบาลีอันเหลือว่าทิสวาอิติดังนี้บัณฑิเตนะอันบัณฑิตอาเนตวานำมาแล้วสัมพันธิตโพพึงนำมาเชื่อมเข้าอัตโถอันว่าอาจว่ากรยะพึงกระทำอนายัพพยสนัง ซึ่งความชิบหายไม่ใช่ความเจริญ อย่างตังนั้นใดตัสสะโจรัสสะแก่โจรนั้นอิติดังนี้ปทาวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่ายันตังกัจจิราอิติดังนี้นะโยอันว่าใน ทุติยปเทปิแม้ในบทที่สองเอโสเอวะนี้นั่นเทียวอิทังอัทรูปังอันว่าอัทรูปนี้ว่ามิตตะทุพิโจโรอันว่าโจรผู้มักประทุษร้ายต่อมิตร เอโกคนหนึ่งอปรชันโตเมื่อผิดปุตตะทาระเขตะวัตถุโคมหิสาทีสุ ในทรัพย์ทั้งหลายมีบุตรและเมียและนาและสวนและโคและกระบือเป็นต้นเอกสะโจรสะแห่งโจรคนหนึ่งอัตตานว่าตนอปรัชติ ย่อมผิด ยัสสะโจรสะต่อโจรใด ทิสวาเห็นแล้วโจรังซึ่งโจรอปรชันตังผู้ผิดอยู่ อัตนิในตนตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียวทิสวาเห็นแล้วตังปิโจรังซึ่งโจรแม้นั้นอปรัชชันตังผู้ผิดอยู่อัตนิในตนตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียววาปนะก็หรือว่าเวรีอันว่าบุคคลผู้มีเวรทิสวาเห็นแล้วเวริงพันธเวรัง ปุกลังซึ่งบุคคลผู้มีเวรอันผูกแล้วเกนจิเอวะการเนนะด้วยเหตุ บางอย่างนั่นเทียว เวริงชื่อว่าซึ่งบุคคลผู้มีเวรกรยะพึงกระทำอนยัพพยสนังซึ่งความชิบหายมิใช่ความเจริญอย่างใดตัสสะโจรสวาเวริโนวาแก่โจรหรือว่าแก่บุคคลผู้มีเวรนั้น กรยะคือว่าปีไลยะปุตตะทารังตัสสะปีไลยวาพึงเบียดเบียนซึ่งบุตรและทาระของโจรหรือเขตาทีนี้นาสยวาหรือว่าพึงยังทรัพย์อันไม่มีวิญญาณและเป็นไปกับด้วยวิญญาณทั้งหลายมีนาเป็นต้นของโจรหรือว่าของบุคคลผู้มีเวรนั้นพึงให้พินาศวาปนะก็หรือว่า โวโรปยะพึงปลงลงนางโจรังวาเวริงวาซึ่งโจรหรือว่าซึ่งบุคคลผู้มีเวรนั้นชีวิตาจากชีวิตอัตโนกะคะละตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้กล้าแข็ง อัตโนทารุณตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้หยาบช้าจิตตังอันว่าจิตมิจฉาปณิหิตัง ชื่อว่าอันบุคคลตั้งไว้แล้วผิดตัสสะจิตตสะมิจฉาทปิตตาเพราะความที่แห่งจิตนั้นเป็นธรรมชาติอันบุคคลตั้งไว้แล้วผิดอกุศลกรรมปเถสุในอกุศลกรรมบททั้งหลายทัสสะสุ10กะเรพึงกระทำนางบุคลังซึ่งบุคคลนั้นปาปิโยให้เป็นผู้ลามกกว่า ตะโตอนยัพพยสนโตกว่าความชิบหายมิใช่ความเจริญนั้น กเรคือว่ากรยะพึงกระทำตังปุริสังซึ่งบุรุษนั้นปาปตรังให้เป็นผู้เลวทรามกว่าตะโตการณโตกว่าเหตุนั้นหิด้วยว่า ทิโสวาอันว่าโจรผู้ปรากฏหรือเวรีวา หรือว่าอันว่าบุคคลผู้มีเวรพุทธปการโรมีประการอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วทุกขังอุปาทัยวา พึงยังทุกข์ให้เกิดขึ้นหรือชีวิตขยังกรัยวาหรือว่าพึงกระทำซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิต ทิสัสวาแก่โจรผู้ปรากฏหรือเวรุโนวาหรือว่าแก่บุคคลผู้มีเวรอิมัสมิงอัตภาเวเอวะในอัตภาพนี้นั่นเทียวปณะส่วนว่าจิตตังอันว่าจิตอีทางนี้มิจฉาทปิตังอันบุคคลตั้งไว้แล้วผิดอกุศลกรรมปเถสุในอกุศลกรรมบททั้งหลายปาเปติ ย่อมยังบุคคลให้ถึงอนยัพพยสนังซึ่งความชิบหายมิใช่ความเจริญธรรมเมในธรรมทิฏเถปิแม้อันบุคคลเห็นแล้วขิปิตวาซัดไปแล้วอปาเยสุในอบายทั้งหลายจตูสุสีนะเทติย่อมไม่ให้อุคิปิตุงเพื่ออันยกขึ้นศีสังซึ่งศีรษะอัตภาวะสหัสเสสุปีแม้ในพันแห่งอัตภาพหลาย อิติดังนี้วุตตังเป็นคำอธิบายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วโหติย่อมเป็นเทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา พระหูชนานว่าชนทั้งหลายมากปัตตาบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้น เทศนาว่าเทศนาสาติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ชาตาเกิดแล้วมหาชนะตะแก่มหาชนปณะก็กัมมังอันว่ากรรม อุปาสเกนะกตังอันอุบาสกกระทำแล้วพระวันตเรในระหว่างแห่งภพภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายณปุจิตังไม่ถามแล้ว ตัสมาเพราะเหตุนั้นตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นสัทธาราอันพระศาสดาณกาติตังไม่ตรัสบอกแล้วอิติดังนี้แล นันทะโคปาลกะวัตถุอันว่าเรื่อง แห่งบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนิธิตังจบแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายในธรรมบทภาคที่ 2นะครับ โสรยะเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าโสรยะมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดา อิมังธรรมเทศนังทรงยังพระธรรมเทศนานี้ว่าณตังมาตาปิตากยิราอิติดังนี้เป็นต้น สมุติตังอันตั้งขึ้นพร้อมแล้วโสรยะนคเรในเมืองชื่อว่าโสรยะ นิถาเปสีให้จบแล้วสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี สัมมาสัมพุทเธครั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิหารันเต ประทับอยู่สาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีโสรยะเสติปุโต อันว่าบุตรของเศรษฐีชื่อว่าโสรยะโสรยะนคเรในเมืองชื่อว่าโสรยะ นิสีทิตวานั่งแล้วสุขยานเกบนยานน้อยอันสบายสัตทิงกับสหายเกนะด้วยสหายเอเกนะคนหนึ่ง นิกมิออกไปแล้วนคราจากเมืองนหานัตถายะเพื่อต้องการแก่อันอาบปริวาเรนะด้วยบริวารหมันเตนะหมู่ใหญ่ตัสมิงคเนในขณะนั้นมหากัจจายนะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัจจายนะปาวิสิตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเข้าไปโสไรยะนครังสู่นครชื่อว่าโสไรยะบินดายะเพื่อบินดาอุตวาเป็นปารุปติย่อมห่มสังฆาติงซึ่งผ้าสังฆาติพหินคเรในภายนอกแห่งเมือง จะก็สรีรัง อันว่าสรีระเถระสะของพระเถระสุวรรณวันนังเป็นสรีระมีวันนะเพียงดังวันนะแห่งทองโหติย่อมเป็น โสไรยะเศรษฐีปุโตอันว่าบุตรของเศรษฐีชื่อว่าโสไรยะทิสวาเห็นแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นจินเตติคิดแล้วว่าอโหวตาโอหนออะยังเถโรอันว่าพระเถระนี้ ภริยาเป็นภริยามะมะของเราพระไวยะพึงเป็นวาหรือว่า สรีระวันโนอันว่าวันนะแห่งสรีระภริยายะแห่งภริยามะมะของเราสรีระวันโนวิยะเป็นราวกับว่าวันนะแห่งสรีระเอตัสสะเถระสะของพระเถระนั่นพระไวยะพึงเป็นอิติดังนี้การเนครั้นเมื่อเหตุตัสสะเศรษฐิปุตสะจินติตะมัตเตเอวะเป็นเหตุสักว่าอันบุตรของเศรษฐีนั้นคิดแล้วนั่นเทียวสันเตมีอยู่ปุริสะลิงคางอันว่าเพศแห่งบุรุษอันตรธายิหายไปแล้วอิทธิลิงคางอันว่าเพศแห่งหญิงปาตุระโหสีได้มีปรากฏแล้วโสเศรษฐีปุตโตอันว่าบุตรของเศรษฐีนั้นรัชมาโนและอายุ โอตริตวาลงแล้วยานกาจากยาน้อยปลายิหนีไปแล้ว